เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย นี่มัน UI Unity เลยนี่หว่า เฮ้ย UI default เลยนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห โอเค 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 กลับเข้าเรื่องเลยนะ โอเค โอเค ก่อนหน้านั้นขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Wrong Floor นะ by N4BA จะให้กูเรียกไง โอเค โอเค ช่างมันนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า UI ในการปรับแต่งเกมกันดีกว่า มันมีอะไรกันบ้างเนาะ โอเค สักครู่นะครับ โอเค หน้า UI ในการปรับแต่งเกมมีอะไรบ้าง ก็ เนี่ย sensitive นะ เกมผี sensitive ต้องสูงอยู่ละนะฮะ volume ก็ ข้างบนไม่ต้องครับ ข้างล่างดีกว่า นี่ <laughs> เนี่ย อันนี้อะไรครับ โอ้โห ภาษารัสเซียเย็ดแม่เอ้ย โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ camera shake เอามาทำไม ปิดไปแล้ว โอเคไปเราเริ่มกันดีกว่าโอ้โห อ๋อกดคลิกขวาเพื่อซูมนะ แล้วจะซูมทำเพื่ออะไร โอเค ก็เป็นจุดประสงค์ของตัวเกมเขาเนาะ ก็ เอ้ย เสียงมันไม่ค่อยดังเลย กด WASD ก็คือเดินตามปกตินั่นแหละ เอ้ย อะไรวะ โอ้เย็ดแม่ กูจะพูดเสียงดังเว้ย เสียงเกมแม่งดังจริงนะ โอ้ยนึกว่าอะไร เงาเรานี่หว่า กูว่าลดเสียงเหอะเฮ้ยไม่ไหวละ โอ้ แต่ละอย่าง ก็เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเนาะ ก็การเดินก็ WASD ตามปกติเหมือนเกมทั่วไปนะ shift วิ่งอะไรเงี้ย control คืออะไรวะ control ไม่มีเนาะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่น่าจะเป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็น ในอพาร์ตเมนต์สักที่นึงนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันเป็นชั้น8อะน่าจะสูงอยู่ที่เนี่ยนะครับเนาะผมว่านะ ป่าเร่งให้สุดเลยอ่ะ ตรงนี้มีอะไรครับ โอ้โหเมาส์มันก็ sensitive แบบ มันก็แบบ ขยับนิดเดียวแม่งไปอ่ะ โอเค ที่เราจะลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับ Better use the elevator นะ Better use the elevator ให้ใช้ลิฟต์เหรอ โอเค ได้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  โอเคครับ ใช้ลิฟต์ก็ใช้ลิฟต์ ใช้ลิฟต์ก็ได้วะ ขึ้นก็ไม่ได้ เรื่องมากจริงๆ เนี่ย เห็นไหม โอ้คิดแม่เสียงลิฟต์โคตรน่ากลัว ตอนแม่งขึ้นมาเนี่ย เอาละครับชั้นไหนต่อครับ ชั้น6ไปครับไปชั้น6กูจะไปชั้น6 <laughs> ไปชั้น6เลยไปชั้น6ไปชั้น6ฮ่าไปชั้น6เดี๋ยวนี้ฮ่าไปชั้น6ครับไปชั้น6นั่นนั่นนะ อิบ อุ้ย ครับ ผมชอบติดเรือผมชอบติดลิฟต์ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกอยู่ไหมเอ่ยมีบุหรี่ด้วยมีเหล้ามีอะไรอีกมีไฟ เห็นแม่ ขอไฟฉายหน่อยฮัลโหล โอ้ย ไม่ไหวแล้ว มองไม่เห็นนะฮัลโหล ดีดหาพ่อ แล้วเอ้าแถวนี้มีอะไร มีมันแถวนี้มันมีอะไรแล้วกูมองไม่เห็นอะไรสักอย่างครับใช่ผมมองอะไรไม่เห็นสักอย่าง ประตูล็อกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกูมาทำอะไรที่นี่ฮัลโหล เฮ้ย อ่ะเดินตรงนู้นไป อันนี้จอผมก็สุดแล้วนะครับ ไม่ไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย สุดแล้วเหรอเฮ้ย สุดแค่นี้เลยเหรอสุดแล้วเหรออ๋อแสดงว่าสุดละ อะไรวะ ผมชอบติดเรือผมชอบติดลิฟต์10 20 30 40ไอสัตว์เมื่อกี้แม่งติดลิฟต์กูว่าจะแซวแม่งลงมาตรงนี้ก่อนโอ้โห10 20 30 40อ่ะเดินไปที่เดิมนะฮะไปที่เดิมไปที่เดิมมาไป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  เฮ้ย เฮ้ยติดอะไรเนี่ย เฮ้ย ติดเรือติดลิฟต์นะเราเนี่ยเออ เอ้าอ่านไอเย็ดไหม นี่กูต้องเอาหน้าใกล้จอขนาดไหนนี่ มันถึงจะ ครับเรามาไกลแล้วนะครับ และสองข้างทางนี้ก็เป็นห้องโง่ๆที่ เดินเข้ามาเพื่ออะไรวะ ช่วยด้วย Need turn on the elevator ฮะอะไรอะอ่านไม่ทัน ออนพ่อออนแม่มึงอะสวิตช์กูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย ฮัลโหล 10 20 30 40ผมชอบติดรถผมชอบติดเรือแต่ตอนนี้กูติดในห้องเฮียอะไรไม่รู้เนี่ยไอสัตว์แล้วก็ไม่ได้ติดลิฟต์ด้วยเย็ดแม่ แม่จ๋าโอ้โหไม่อะไรเนี่ยโอ้ยแต่ละอย่าง อ่ะตอนนี้ก็เป็นที่เราเข้ามาใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปที่ลิฟต์10 20 30 40อ่ะตรงนี้ตรงเนี้ย อ่ะ10 20 30 40ว่าตรงไหน ว่าตรงไหนเป็นปุ่มลิฟต์นะ โอ้โหแต่ละอย่าง ให้กูกระทืบประตูเข้าไปปะเออเนี่ย แม่มันก็หัดเร่งไฟให้สว่างไอ้ แม่แบบเร่งไฟให้สว่างแม่ก็แบบมันก็ไฟมันงอขึ้นได้ใช่ไหมมันก็งอขึ้น แค่นั้น เฮ้ย แล้วกูก็โง่อยู่ตั้งนานกดแม่ง Elevator Generator ฮะ Elevator Generator เครื่องปั่นครับ ไป ไป เฮ้ย ตรงนั้นคืออะไร ผมชอบติดเรือผมชอบติดลิฟต์อะ เฮ้ยเย็นแม่มึงหันดิ เออนั่นแหละครับจบแค่นั้น เอ้ยเหี้ยอ๋อเงาเราครับ คอปเตอร์มาเหรอ เดินเข้าไปนะครัชเดินเข้าไปนะครัช มันสุดแล้วว่า น้องๆมันสุดแล้วว่าน้องๆ10 20 30 40อ่ะ เอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาหน่อย เอ้ยดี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 เฮ้ย เอ้ยเออนั่นแหละ เฮ้ยเนาะ ข้างในแม่งโคตรมืดอะเอาจริงเอาดี จุดหาพ่อมึงนักหนาเย็ดแม่ เอาล่ะครับเราจะทำยังไงดีแล้วห้องนี้คือห้องอะไร ห้อง generator เหรอ generator อ่ะเดี๋ยวลองหันไปฝั่งนู้นดิ มึงหันไปฝั่งนู้นสิหันผ่านไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นห้องนอนใครนะครับ ผมก็ไม่ทราบได้ว่าใครแม่งนอนตรงนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับการปรับไฟเราก็มีอยู่แค่นี้ทางอะไรวะ นั่น นั่นอุ๊ย อุ๊ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไม่น่าลงมาเลย10 20 30 40หวังว่าเกมนี้จะไม่มี jump scare นะครับ10 20 30 40กูว่ามันคงเป็นเจ้าของคนที่มันนอนตรงนี้แน่นอนเลยเฮียแม่ง น่าจะเป็นคนที่มันนอนตรงนี้เฮียแม่งตายตรงนู้นโอ้โห ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะยังไงนะครับ ได้ มองไม่โอเคเห็นละตรงนู้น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 โอเค อุ้ยใจเต้นรัวเอ้ย เฮ้ยใครมันเคี้ยวนมเคี้ยวหนมอยู่ตรงนี้วะ อร่อยมากมั้งฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวเราไอ้นี่ไฟอะไรเอ้ย โอ้โหตกใจหมดคือเสียงมันดังมากครับใช่เสียงมันดังโอ้โหเสียงโคตรดังครับ คือเสียงมันดังแล้วก็นั่นแหละ กูไม่อยู่แล้ว Generator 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 พี่อยู่ไหนน้อง กูขอละไอสัตว์กูเร่ง volume ซะสุดเลยเย็ดแม่มึงดูดิเหี้ยกูขอไม่ลดด้วยนะ เหี้ย แบบแล้วมันเย็ดแม่ มาสีแม่มึง มันกูกลัวเย็ดแม่ ใช้ crowbar เหรอ10 20 30 40ชอบติดรถ ชอบติดเรือเอาไม่สิติดลิฟต์ แล้วโคบาไปไหนครับ generator อยู่ข้างในนั้น โอ้โห homeless เป็นคนไร้บ้าน อะไรวะ ไม่อ่านไม่ออก building อ๋อ basement หยุดชั้นใต้ดินก็คือชั้นนี้น่าจะชั้นนี้แหละ นะ Edition damage จะอะไรสักอย่าง เนาะนะครับไป โอเค มาพังห้องนี้ใช่ไหม ชอบติดเรือเอาชอบติดลิฟต์อ่ะ ไปเดินตามไปเดินตามไป เห็นไหมไฟฉายก็แคบแคบแคบเหลือเกิน ชอบติดเรือผมชอบติดเรือ10 20 30 40 10 20 30 40เห็นแม่เอ้ย บุกเลยบ้าบุกเลยบ้าบุกเลยไหมผมว่าบุกเลยไหม เอาวะ10 20 30 40 10 20 30 40เร็ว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  ยัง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  สวัสดีครับ อะไรเหรอ อะไรวะเนี่ย รอดไหมรอดเปล่ารอดเปล่ารอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า รอดเปล่ารอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าเร็วเร็วดิชักเช้า เกมบั๊กปะ นั่นแหละ นะฮะ ขออนุญาตหยิบสายชาร์จแป๊บหนึ่งนะฮะ แม่งแบตจะหมดโอ้โห สายชาร์จอยู่นี่ เดี๋ยวเช็คแบตสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โห เมาโกอ๋ออยู่นี่ เอ้ย อ้าว 53% สักหน่อยก็ดี เสียบเข้าไปปั๊บโอ้โห ก็คือยังไงครับ โอ้โห โดนมันตีเนาะ คุณต้องออกโอเคแล้วก็เล่นใหม่โอเค โอเค โอเคนะครับโอเคเรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงทางนี้ที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเราก็จะไม่เข้าไปในห้องนั้นนะฮะ โอ้ยเชี่ย เราจะไม่เข้าไปในห้องนั้นนะฮะ เราจะค่อยๆเดินไปนะครับเพื่อที่จะไม่เข้าห้องนั้นนะไม่เข้านะ กูไม่เข้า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  โอ้โห อยู่ในตู้แดงอะลองไปหาดูมันบอกงั้นแหละครับ ว่ากุญแจอยู่ในตู้แดงอะลองไปหาดู มันว่างั้นนะครับ เห็นไอ้จดหมายเมื่อกี้มันบอก อยู่ในตู้แดงอะลองไปหาดู โอเคครับได้ In the red cabinet อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมจะลองไปหาดูเนาะ เอาแล้วเอาแล้ว มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว โอ้โห ใช่ตู้นี้ปะ ตู้นี้ซะด้วยตู้นี้หรือเปล่า ตู้ไหนล่ะ อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ตู้นี้แล้วตู้ไหนอะฮัลโหล ตู้นี้ก็ไม่ใช่นะครับ วิ่งนะถ้าเจออีกก็วิ่งนะครับวิ่งวิ่งนะครับ โอ้ยเชี่ย พร้อมอะเฮ้ย สวัสดีครับโอ้ยท่อเหล็กท่อเหล็กครับท่อเหล็กไม่ใช่อะไรอย่างอื่น อยู่ไหมเอออยู่ไหมอยู่ไหมเขาแม่งตายเดี๋ยวแม่งก็บั๊กอีกเชื่อดินะเนาะ เรียก cabinet ไหนอะน้อง คาบิดง cabinet ที่อะไร อ๋อตู้นี้ใช่ไหมเออ ไหนเข้าไปเปิดดูสิ มันตู้ไหนอะฮะมันตู้ไหนตู้ไหนล่ะฮะ บอกแล้วว่าก็ มันก็น่าจะมีอยู่ที่เดียวเนาะ มันก็น่าจะมีอยู่ที่เดียวนะผมว่านะน่าจะมีอยู่ที่เดียวนะเนาะ มันก็น่าจะมีอยู่ที่เดียวแล้วแหละนะฮะ ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับเนาะ Red Cabinet นะครับ เออน่าจะมีอยู่ที่เดียวนะฮะ ก็ตรงนั้นนั่นแหละครับตรงนั้นนั่นไง ตรงนี้เว้ยมันพยายามบอกว่าตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย เออ มันกูโดนหลอกไอ้เหี้ย เข้ามาไม่เจอเชี่ยอะไรสักอย่าง เดี๋ยวโค้ดอยู่ที่ red cabinet อ๋อโค้ดเหรอไม่ใช่กุญแจเหรอ อ่ะคุณจะเจออะไรอ่ะ คุณจะเจออะไร ไม่เจออะไรสักอย่าง เจอดิเหรอเฮียอะไรอ่ะ อ๋อไม่เจอไม่เจอ อะไรวะ โหแล้วเกมนี้แม่งใส่เอฟเฟกต์สดิบดีเลยยังไง โค้ดอยู่ที่ตู้แดง ครับตู้แดง โอ้โห The code behind โค้ดอะซ่อนที่ตู้แดง เอาละครับแก้ปริศนาอีกแล้ว Code behind the red cabinet อยู่ตู้แดงอะโค้ดอยู่ที่ตู้แดงอะลองไปหาดู มันบอกงั้นอะ แต่ตู้แดงตรงนู้นนะผมว่านะ ไม่เข้าแล้วหนึ่ง ไม่เข้าแล้วหนึ่งกูไม่เข้าแล้วหนึ่ง กูไม่เข้าแล้วสัตว์ไม่เข้าด้วยเหี้ย ตู้แดงตู้แดงไหนวะ เลขซ่อนที่ตู้แดงลองไปหาดู โอเค ตู้แดงไหนเย็ดแม่เอ้ย อะไรวะเนี่ย มันกูกลัวฮัลโหล เฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย แต่อย่างจริงๆจริงๆเลยเนี่ย ดีจริง อันนี้ก็ตู้เหมือนกันนะฮะตู้เหมือนกันแหละมันคือตู้เหมือนกันนะ ห้องนี้แม่งเสียงดังจังวะอ่ะ พร้อมตัวพร้อมใจพร้อมกายพร้อมใจเข้าไปแม่งเลยนะครับ กูเข้ามาแล้วเย็นแม่ไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างกูออกแล้ว เข้าไปก็ไรประโยชน์กูออกแม่งเลยนะ เฮ้ย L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  คืออะไร L เหรอ L อะไรวะ อะไรวะ เริ่มปวดขาแล้วตอนนี้นะฮะ L แล้วมันย่อยังไงเกมนี้ย่อยังไงครับ มันไม่มี example ไม่มีอะไรสอนเลยเหรอ L ใช่ครับข้างในที่นี่เป็น L L แล้วก็อะไรอ่ะ L เหรอ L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  แล้วก็อะไรอ่ะ เดี๋ยวกลับไปดูตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ โอเค ตรงอันเมื่อกี้บอกว่า L และ L นี่คืออะไร อ่ะ ไอ้ตู้นี้มีอะไรไหมครับดูดีๆ เผื่อไอ้เจ้าตัวนี้มันไอ้เจ้าตู้ตัวนี้มันจะมีอะไร เฮ้ยอะไรวะ1990ไป โอ้โหซ่อนตรงนี้นี่เอง โอ้โหเจอสักที กว่าจะเจอมึง อย่าบอกนะว่ากูหยิบกระดาษโค้ดขึ้นมาแล้วก็ไป กูจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย ไปครับไป เจอสักที กว่าจะเจอ เฮ้ย พลังแห่งห้องสีแดงแม่งพลังแห่งห้องสีแดงแม่งรุนแรงขึ้นเยอะว่ะ พลังแห่งห้องสีแดง โอเคไปนะครับทีนี้เราก็ใส่รหัสเนาะ1990 1990โอเค19 1990โอเคสวยหวานเจี๊ยบไป ในนี้จะมี crowbar ใช่ปะอันนี้คืออะไรไขควงเหรอ อันนี้กล่องนี้คืออะไรอันนี้ก็คือเอ้ยกดทำไมเนี่ย อันนี้ก็ไขควงเนาะในกล่องนี้ก็มีอะไรไม่มี อ๋อข้างล่างนี่คืออะไร โอ้นี่ไง crowbar หยิบมาอันหนึ่ง หยิบมา3อันเลยได้ไหมอ๋อไม่ได้โอเค เปิดประตูต้องกดค้างนะครับ เนาะโอเคไป โอ้โห พลังแห่งห้องสีแดงนี่มันช่างจ้าซะเหลือเกินจ้าจริงๆ โอเค สวย มีอะไรไหมจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย เอ้าสับตรงไหนเอ้าสับตรงไหน เอ้าเปิดตรงไหนเอ้าอ๋อ แอบมองเธออยู่นิดๆเปิดแม่งเปิดแม่ง อย่าบอกแล้วกูต้องหาอะไรมาใส่ให้ครบอีกไปะเนี่ยโอ้โหแม่ง โอเคครับทีนี้เราก็จะไปดูกันว่ามันได้หรือเปล่า สวยนั่นแหละเยี่ยมไปเลย กว่าจะได้ป่า เร็วน้องเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วดิ จับเช้า ไปเลยชั้น8โอเคจบเอ็น โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห กว่าจะได้โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห กูก็งมหัวไอ้กับไอ้ผมก็งมหัวกับไอ้ตู้นั้นตั้งนานเฮ้ยมันหายเฮ้ยมันไปไหนเฮ้ยมันหายไปไหนอะไรเงี้ยนะฮะโอเค ขออนุญาตเข้าเกมใหม่แป๊บนึงเนาะ นะฮะ โอเค กลับมาที่หน้าเดิมเนาะ ทีนี้ผมเล่นไปชั้นหนึ่งละ ชั้น6นะครับ แต่มันบอกว่าเป็นห้องใต้ดินเนาะ โอเคนะครับ ก็เกมนี้ก็คือถือว่าเอาเรื่องเลยนะ ก็ แนะนำว่า volume สุดนะครับ ก็ volume ตัวข้างล่างก็สุดๆนะครับ Camera Shake ก็ปิดไปนะ ใครชอบก็เปิดนะ เอาจริงนะ นะครับ Sensitive ก็ไม่ต้องไปเยอะมากเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะ ไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะงงสำหรับแบบ บางทีเมาส์ <coughs> มัน DPI สูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย อย่างของผมเป็นเมาส์ธรรมดาเนี่ย มันเป็นเมาส์ wireless ธรรมดาที่ DPI ไม่ก็กลางๆ มันก็ ยังพอที่แบบว่าเอาเรื่องเลยนะฮะ เนาะสำหรับเมาส์ที่แบบเป็น DPI สูง DPI สูงๆเนาะก็อย่าเยอะเหมือนผมแล้วกันนะเนาะโอเคนะครับสำหรับ เกมนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผมก็จะ เล่นชั้น 6 ก็พอก่อนเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ด้านล่างแล้วนะครับ ก็ลองไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไปละนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ โอ้ สักทีอะเย็ดแม่ อะไรวะเนี่ย ปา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 พอพอพอ สักทีครับ สักที สักที สักทีปาปาปาพอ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 